สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ เมื่อเงินกีบลาวเฟ้อหนักเป็นอันดับที่หกของโลกนะครับ แทบไร้มูลค่าเลย ใครที่ติดตามข่าวสารด้านเศรษฐกิจและต่างประเทศนะครับอย่างต่อเนื่อง ก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่า ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับข้ามฝั่งแม่น้ำโขงอย่างสปป.ลาวนะครับ เขากำลังเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจ ทั้งเงินเฟ้อสูงจนค่าเงินกีบนะครับแทบด้อยค่า และก็มีการขาดแคลนพลังงานอย่างรุนแรงนะครับ ข้อมูลจากธนาคารแห่งสปป.ลาวนะครับ ระบุว่าอัตราเงินเฟ้อของสปป.ลาวในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ พุ่งแตะระดับร้อยละ สิบสองจุดแปด ซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับที่สูงนะครับในรอบ สิบห้า ปี โดยปัจจัยหลักนะครับมาจากการปรับตัวสูงขึ้นของราคาสินค้าโภคภัณฑ์หลัก เช่นน้ำมันนะครับ แล้วก็สินค้านำเข้าต่างๆ จากเดิมนะครับค่าเงินกีบของลาวเคยอยู่ที่ระดับ สามร้อยห้าสิบ กีบต่อ หนึ่ง บาทของไทยนะครับ แต่ในเมื่อเดือนเมษายนในขณะที่ปัจจุบันนะครับค่าเงินกีบอ่อนค่าลงอย่างมาก โดยในวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้า กีบต่อ หนึ่ง บาทของไทย และก็เคยอ่อนค่าหนักสุดเกือบถึง ห้าร้อย กีบต่อ หนึ่ง บาท เมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าเงินกีบของลาวนั้นนะครับเฟ้อหนักจนแทบจะไร้มูลค่าต่ออัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับ แทบไม่ต่างอะไรกับเศษกระดาษเลยทีเดียว โดยใน อี พี นี้นะครับผมก็ได้นำคอมเมนต์หรือว่ามุมมองของชาวลาวนะครับ ว่าพวกเขาจะมียังไงเกี่ยวกับการที่เงินกีบของเขานะครับอ่อนค่าลงอย่างหนัก จนแทบจะเป็นเศษกระดาษอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเรามาฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ โดยชาวลาวท่านแรกนะครับ เขาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า จะโทษรัฐบาลฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ ทุกคนมีส่วนทำให้เกิดวิกฤตนี้ ดังนั้นทุกคนต้องช่วยกัน เพื่อที่จะทำให้ประเทศชาติของเราผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้ สิ่งแรกที่สมควรทำนั่นก็คือ ทุกคนสามารถทำได้ คืออยู่เมืองลาวต้องเงินกีบลาว คนต่อมานะครับก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า บอกตรงๆ ชีวิตประจำวันฉันในตอนนี้ ใช้เงินบาทเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนไม่รู้สึกวิตกกังวลว่า เงินกีบมันจะเฟ้อหนักขนาดไหน แนะนำรัฐบาลฉลาดส่องใส ถ้าเงินกีบมันไม่ไหวแล้ว ก็ต้องปล่อยมันไปเถอะ อย่ารั้งให้เสียเวลา อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเสียเถอะ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ลาวจะล้มละลายเหมือนกับศรีลังกาหรือไม่ ก็มีเหตุผลด้วย แปด ข้อดังนี้ ปกครองด้วยตระกูลเดียว ให้นายทุนต่างชาติครอบงำ ไม่ส่งเสริมการผลิต อาศัยแต่การท่องเที่ยว อาศัยเงินบริจาค นายทุนขนกำไรออกนอกประเทศ รัฐบาลค้ำเงินกู้เอกชน และสุดท้ายนั่นก็คือ มีการทุจริตคอร์รัปชันมากมายในลาว ท่านต่อมานะครับบอกว่า กฎหมายการค้าการลงทุนก็ล้าสมัยไม่เปิดกว้างและไม่เสรี เศรษฐกิจลาวในตอนนี้นั้นมันก็เหมือนกับคนป่วยที่นอนรอวันตายในห้อง ไอ ซี ยู เท่านั้น ในไม่ช้าเศรษฐกิจของลาวมันก็จะล้มละลาย แล้วเงินกีบก็จะล้มหายตายจากตามไปด้วย ถัดมานะครับบอกว่า นอกจากจะชมเชยรัฐบาลที่ฉลาดแล้ว ยังต้องชื่นชมพวกบริษัทแลกเปลี่ยนที่ปั่นราคาค่าเงินกีบให้ตกต่ำได้ถึงขนาดนี้ แต่ว่าก็ต้องอย่างว่าแหละ ถ้าตัวใหญ่ในรัฐบาลไม่เอาด้วย พวกบริษัทแลกเปลี่ยนก็คงไม่กล้าทำ ความคิดเห็นถัดมานะครับบอกว่า ต่อให้รัฐบาลมีนโยบายอะไร ออกมาก็แล้วแต่ ก็ไม่สามารถกอบกู้เงินกีบกลับคืนมาได้แล้ว เพราะว่าระบบเศรษฐกิจของเรานั้น มันไม่มีความน่าเชื่อถือในสายตาของชาวโลก ไม่มีใครอยากที่จะเข้ามาลงทุน ทุนจีนครอบงำ รัฐบาลตรวจสอบไม่ได้ มันก็เหมือนกับคนที่นอนรอความตายเท่านั้น คนต่อมานะครับก็ได้มาบอกว่า รัฐบาลพรรคปฏิวัติประชาชนลาวชุดนี้ ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับคนลาว โดยการนำพาเงินกีบลาวขึ้นไปติดหนึ่งในสิบอันดับแรกของโลก ที่มีอัตราเงินเฟ้อสูงสุด ชมเชย ฉลาดมาก รัฐบาลของลาว ต่อมานะครับบอกว่า แค่ชื่อกีบมันก็ไม่เป็นมงคลแล้ว ไม่เหมือนกับเงินบาทที่ออกเสียงเป็นบาทพระ เหตุผลที่คนลาวนิยมใช้เงินบาทนั้น ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนลาวเป็นคนพุทธที่ชอบใส่บาตรพระก็ได้ ขอแนะนำให้รัฐบาลยกเลิกเงินกีบไปเลยจะดีกว่า มุมมองต่อมานะครับบอกว่าลาวกับไทยนั้นอยู่ติดกัน มีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน มีภาษาพูดที่เข้าใจกันง่าย ไม่ได้รู้สึกว่าห่างกัน แต่ว่าทำไมอัตราเงินเฟ้อมันถึงได้ห่างกันขนาดนี้ สามสิบแปดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ กับ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ขอแนะนำการเรียนเศรษฐศาสตร์ให้ใช้หลักสูตรของไทยนะ ถัดมานะครับบอกว่าทุกวันนี้ฉันดีใจมาก ปลื้มปิติดีใจ กับการบริหารประเทศของรัฐบาลฉลาดที่เก่งมากอันดับหนึ่งของโลกอย่างลาว จนแทบจะกลืนน้ำตา มีไหมผู้นำประเทศอาเซียนจะทำได้ขนาดนี้ ถัดมานะครับบอกว่า สุดยอดรัฐบาลลาวที่มีความฉลาด ขอชื่นชมที่ทำให้เงินกีบเฟ้อสูงสุดเป็นอันดับที่เก้าของโลก แถมยังเป็นอันดับที่หนึ่งของอาเซียนอีกด้วย คิดว่าคงอีกไม่นานจะต้องขึ้นไปติดหนึ่งในห้าของโลกอย่างแน่นอน คนต่อมานะครับบอกว่า ฉันขอเสนอให้รัฐบาลลาวยกเลิกการใช้สกุลเงินกีบ แล้วไปใช้สกุลเงินบาท หรือว่าหยวนแทน และถ้าจะให้ดีนั้นแล้วก็ ควรเลือกสกุลเงินบาท เพราะว่ามีความสัมพันธ์กับหลายด้าน ประเทศที่อยู่ติดกัน เศรษฐกิจพึ่งพาอาศัยกันได้ ต่อมานะครับบอกว่า เอาอะไรมาเป็นเกณฑ์วัด ว่าเงินกีบลาวเฟ้อ สามสิบแปดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ องค์กรที่ทำสถิติพวกนี้ ล้วนเป็นองค์กรที่อยู่ใต้คำสั่งของสหรัฐอเมริกาทั้งนั้น ก็รู้อยู่แล้วว่าสหรัฐอเมริกาคิดยังไงกับลาว คนลาวรุ่นใหม่ต้องรู้ว่าอดีตสหรัฐอเมริกานั้นเคยทิ้งระเบิดในลาวอีกด้วย ต่อมานะครับบอกว่าขนาดเงินกีบเฟ้อสูงสุดติดหนึ่งในสิบอันดับแรกของโลก คนลาวก็ยังไม่สะทกสะท้าน ร้านอาหารเครื่องดื่ม ผับบาร์ทั่วประเทศ โดยเฉพาะในนครหลวงเวียงจันทร์ ยังมีคนลาวเข้าไปใช้บริการอย่างสนุกสนาน เวรกรรมของคนลาวแท้ๆ มุมมองถัดมานะครับบอกว่า ภายใต้การนำพาของรัฐบาลลาวที่มีความฉลาดหลักแหลม ที่มีนโยบายดึงทุนจีนสีดำเข้าประเทศ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแท้ๆ และก็ผลประโยชน์ของพวกพ้อง คงคิดว่าจะสามารถควบคุมทุนจีนสีดำพวกนี้ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ควบคุมไม่ได้ กว่าจะรู้ตัวอีกที ทุนจีนสีดำพวกนั้นก็เป็นเจ้าของประเทศลาวไปแล้ว ความคิดเห็นสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ ก็ได้บอกว่าระบบการปกครองของลาว ไม่มีฝ่ายค้าน ไม่มีการตรวจสอบ ทำให้พวกทุนจีนสีดำเข้าไปทำธุรกิจเยอะแยะมากมาย และในปัจจุบันทุนจีนสีดำพวกนี้ก็ได้แทรกซึมเข้าไปอยู่ในทุกองค์กรของลาวแล้วด้วย ทำให้ประเทศลาวขาดความเชื่อมั่นในระดับนานาชาติ เป็นยังไงกันบ้างกับ อี พี นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่รับชมครับ